อาจารย์ธงชัยแจ้งเหตุเปลี่ยนสถานที่จัดงานไว้อาลัยแตงโม ภัทธิดา เคลียร์ชัดค่าเช่าสถานที่คืนละ 500,000 จริงไหม จากที่ทราบกันว่า งานและพิธีไว้อาลัยแตงโม ภัทธิดา มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติมิตร สื่อมวลชนและแฟนคลับ ที่มีจำนวนมากให้เพียงพออย่างน้อย 1,000 คนขึ้นไป เป็นเวลา 3 คืน คือ 11-13 มีนาคม เวลา 18:30 น.ถึง 20:30 น.ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ และจากกรณีที่นางภนิดา คุณแม่ของแตงโม ดาราสาวผู้ล่วงลับ ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีสถานที่จัดงานไว้อาลัยลูกสาว ยืนยันว่าเอ ศุภชัยและอ้ำพัชราภา ไม่ได้ถอนตัวจากการเป็นผู้สนับสนุนในการจัดงาน โดยบอกว่าคุณแม่ก็หนาวเหมือนกันนะ ถ้าสองท่านนี้ถอน คุณแม่จะจัดงานได้ไงล่ะ ค่าเช่าโบสถ์เนี่ยวันละ 500,000 นะ 500,000 3 วันเป็นเงินเท่าไหร่ ล่าสุดอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ชี้แจงถึงสาเหตุของการเปลี่ยนสถานที่จัดงาน พร้อมเคลียร์ข้อสงสัยว่าค่าเช่าสถานที่คืนละ 500,000 บาท ตามที่คุณแม่ของดาราสาวได้กล่าวอ้างไว้หรือไม่ โดยระบุข้อความว่า งานและพิธีอาลัยคุณแตงโม ภัทธิดา นิดา พัชรวีระพงศ์ที่รักยิ่งของพวกเรา มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติมิตร สื่อมวลชน และแฟนคลับ ที่มีจำนวนมากให้เพียงพออย่างน้อย 1,000 คนขึ้นไป เป็นเวลา 3 คืนคือ 11-13 มีนาคม เวลา 18:30 น.ถึง 20:30 น.โดยการเห็นชอบของคุณแม่ภนิดา และคริสตจักรแห่งความสุข โดยการอนุเคราะห์ด้วยใจกว้างขวางของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ทุกฝ่ายจึงเห็นสมควรเปลี่ยนสถานที่จัดงานใหม่ เพื่อความเหมาะสมกับความต้องการ โดยมีคุณเอ ศุภชัยผู้ปลุกปั้นและรักคุณแตงโมดุจบุตรสาว และคุณอ้ำพัชราภาผู้เอ็นดูคุณแตงโมดุจพี่น้อง และเพื่อนฝูงอีกมากมาย พร้อมทีมงานฝีมือเยี่ยม ได้ร่วมกันเป็นผู้สนับสนุนการจัดงานไว้อาลัยครั้งนี้ ด้วยความรักเพื่อแสดงความอาลัยต่อคุณแตงโมอย่างสง่างามเป็นครั้งสุดท้าย ภายใต้การอำนวยความสะดวกจากกรุงเทพมหานครและเขตสะพานสูง ปล. 1 มีข่าวลือขำๆว่า ผมเป็นผู้จ่ายเงินสำหรับการจัดงานครั้งนี้ 2. มีความคลาดเคลื่อนว่าคริสตจักรเสรีภาพ คิดค่าเช่าคืนละ 500,000 บาท ตามราคาที่กำหนดไว้ แต่แท้จริงคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อโดยไม่คิดค่าเช่า แล้วแต่ผู้จัดจะถวายเพื่อช่วยค่าใช้จ่าย ผู้จัดจึงได้จัดงบประมาณด้านสถานที่ 3 คืนไว้เพียง 100,000 บาทเท่านั้น โดยที่คุณเอ ศุภชัยเป็นผู้สนับสนุนด้วยความเต็มใจ จึงเรียนชี้แจงให้ทราบโดยถ้วนหน้ากัน